สวัสดีครับ สวัสดีชาวอีซูซุแก้ว วันนี้ผมเซลน้อยนะครับ จะพามาแนะนำผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ รุ่น X Series ในโมเดล สองพันยี่สิบสาม นะครับผมว่าวันนี้มีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง สโลแกน X Series ปีนี้ โคตรมัน มัน มิดใหม่ คือพูดยากมากนะ สโลแกนผมบอกเลย มันมิดใหม่ คือมันต้องขยี้อ่ะนะ โอเค อ่าวันนี้เรามาดูครับว่า X Series ตัวโมเดล สองพันยี่สิบสาม เนี่ย มีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง อย่างแรกที่เห็นในรูปเลยก็คือตัวสี เราไม่ได้ลดนะครับ แต่เราเพิ่มเข้ามา เพิ่มคือสีเทา โอเพก นะครับผม หรือเรียกกันติดปากเทาลัมโบ เรียกกันติดปากมากนะครับผม ก็มาในตัว X Series แล้ว ท่านไหนที่ชอบชอบสีเทารุ่นนี้นะครับ สามารถที่เข้ามาจับจองกันได้นะครับ อ่ะ เรามาดูเลยหลักๆเนี่ย มีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างของตัว X Series มัน มิดใหม่นะครับผม อย่างแรกเลยคือสติกเกอร์ด้านหน้านะครับผม จะเห็นได้ชัดว่าเปลี่ยนลายใหม่ และอย่างที่สองก็คือตัวชุดสเกิร์ตด้านหน้านะครับ ตัวนี้ จะเพิ่มลาย Kevlar เข้ามาทำให้ X Series รุ่นนี้มันดูดุดันยิ่งกว่าเดิมนะครับผม ส่วนด้านหน้าเนี่ยกระจังหน้าตัวอักษรจะคงคอนเซ็ปต์เหมือนเดิมคือสีแดง X Series ต้องเป็นสีแดงดำเท่านั้นนะครับผม อ่ะ ด้านหน้ามีประมาณนี้ เดี๋ยวผมพาไปดูด้านหลังกันต่อนะครับผม เชิญดูด้านหลังกันเลยครับ ก็นะครับสำหรับเมื่อกี้ต่อกันจากด้านหน้านะครับผมวันนี้เราจะมาดูว่าด้านหลังเปลี่ยนอะไรบ้างนะครับผมอย่างแรกเลยครับเปลี่ยนเหมือนด้านหน้าเลย ลายติ๊กเกอร์มันส์มิดไมนะครับผมอย่างที่สองครับตัวชุดสเกิร์ตสเกิร์ตท้ายนะครับผมตัวนี้เนี่ยเมื่อก่อนจะเป็นสีดำแต่ตอนนี้เราเปลี่ยนเป็นสีแดงแดงออกแดงทึบๆครับผมมันทำให้ดูรถเนี่ยดูมีมิติและดูดุขึ้นครับมาพร้อมลาย Kevlar นะครับสติกเกอร์สีแดง ทำให้ดูดุดันมากยิ่งขึ้น ครับผมนี่คือด้านหลังของ X Series มันมิดใหม่ เดี๋ยวไปดูด้านในต่อครับว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับผมเจอกันด้านในครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ภายในของเจ้า X Series Model สองพันยี่สิบสาม นะครับผม จากที่ผมดูนะครับ ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากครับ ยังเป็นโทนสีดำแดงเหมือนเดิมนะครับผม ที่เปลี่ยนแปลงหลักๆเลยก็คือจะเป็นเรื่องของลายเบาะ นะครับผมที่เป็นสีดำแดงแล้วก็ลายของผ้า สัญลักษณ์ของ X Series ก็ยังอยู่เหมือนเดิม แต่ลายใหม่แค่นี้ นะครับผม สำหรับรุ่นนี้นะครับก็จะมีโปรโมชั่นมาแนะนำลูกค้านะครับผมดาวน์เริ่มต้นที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม พร้อมกับฟรีประกันภัยพรบ หรืออยากจะได้ขับฟรี เก้าสิบ วันด้วยก็ได้สำหรับลูกค้าที่ชอบดอกเบี้ยต่ำๆเราก็จะมีดอกเบี้ยพิเศษ หนึ่งจุดเก้าเก้า ให้ลูกค้าด้วยนะครับผมและสำหรับ จองภายในเดือนนี้ รับส่วนลดเงินดาวน์สูงสุด เจ็ดหมื่น บาทนะครับผมถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ ด้านล่างเบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยนะครับผมทักเข้ามา ทางเรารอตอบอยู่นะครับสวัสดีครับ